สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลเอ็นจอยได้ครบพร้อมปล่อยเลยลิเวอร์พูลมี สอง เงื่อนไขหากจะขายลุยดิอาซ ลิเวอร์พูลพร้อมอนุมัติปล่อยลุยดิอาซสตาร์ชาวโคลอมเบียออกจากทีมหากได้ สอง เงื่อนไขสำคัญนี้ โดยลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังในอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลนั้นมี สอง เงื่อนไขสำคัญหากพวกเขาจะปล่อยลุยดิอาซปีกจอมพลิ้วทีมชาติโคลอมเบียออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไป โดยสตาร์แนวรุกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตเมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะนั้นลงสนามให้กับทีมไปแล้ว เก้าสิบแปด เกม พร้อมซัดไปแล้วถึง ยี่สิบสี่ ประตู และโดยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้หลุยส์ดิอาซนั้นตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำในยุโรป โดยเฉพาะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเอง และแม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ต้องการขายหลุยส์ดิอาซซึ่งลงเล่นในลีกไป สามสิบเจ็ด เกม ซัดไปแล้ว แปด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แต่กระนั้นก็ไม่ใช่ว่าการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้น เพราะสื่อดังระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นพร้อมแยกทางกับดาวเตะชาวโคลัมเบียหากได้ สอง เงื่อนไขที่ต้องการดังต่อไปนี้ โดยเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือถ้าทีมที่สนใจต้องการจะเซ็นสัญญากับหลุยส์ดิอาซพวกเขาจะต้องกล้าทุ่มเงินจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สามพันสามร้อย ล้านบาท ส่วนเงื่อนไขที่สองก็คือลิเวอร์พูลนั้นจะต้องหาตัวตายตัวแทนของหลุยส์ดิอาซให้ได้ ก่อนที่จะทำการขายเขาออกไปนั่นเอง และเราต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วหลุยส์ดิอาซจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปหรือจะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆกันแน่ และสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟุตบอล เอ็นจอย ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ